มหาชัยใหญ่ยิ่ง มิ่งมงคล เฉลิมพระชนมพรรษาผ่องราศี พระคู่ขวัญ คู่บุญญา พระจักรี ราชินีสมสง่า พระภูธร อัญเชิญพระรัตนตรัยไทยเทวา ทั่วโลกามาอวยชัยสโมสร เหล่าปวงข้าอภิวาทพนมกร ถวายพระพรขอพระองค์ทรงพระเจริญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อม ข้าพระพุทธเจ้า นายสุพัฒนพงษ์พันธ์มีเชา รองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงาน พร้อมคณะผู้บริหารข้าราชการ และเจ้าหน้าที่กระทรวงพลังงาน